กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจอีกแล้วสำหรับเวที Miss Grand Thailand หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ประกาศบนเวทีงานแถลงข่าวการจัดประกวด Miss Grand สงขลา 2023 ว่าจังหวัดเจ้าภาพปี 2024 นั้นก็คือสงขลาทำเอาคุณจันเพ็ญ ปริสุทโธนามจันดา PD ของ Miss Grand สงขลาร้องไห้กลางเวทีด้วยความตื่นเต้นและดีใจที่ทางคุณ ณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่ Miss Grand Thailand เห็นถึงความพร้อมและความตั้งใจของผู้จัดทีม PD แต่แล้วหลังจากการประกาศจังหวัดเจ้าภาพในปี 2024 ไป ก็ดูเหมือนว่าจะต้องเปลี่ยนจังหวัดเจ้าภาพในการจัด Miss Grand Thailand 2024 ซะแล้ว เมื่อทางบอสณวัฒน์ประกาศกลางวงสัมภาษณ์สื่อว่ายกเลิกเจ้าภาพจังหวัดสงขลา เหตุเพราะทาง PD ไม่ต้องการให้พูดถึงเรื่องการเมือง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ทั้งยังบอกอีกว่าถ้าจะให้เปลี่ยนไม่ให้พูดเรื่องการเมือง เชิญไปเวทีอื่น
ยอมรับไม่ได้ ก็หยุด เพราะว่ามันจะทำให้เราแปลก นะทำไมเราจะบ่นเรื่องการเมืองไม่ได้ทำไมเราจะตำหนิไม่ได้ แล้วทำไมเราจะต้องเอาภาษีของประชาชนมาใช้เราไม่จำเป็น ภาษีเอาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่าแล้วเรื่องอะไรเราต้องไปก้มหัวให้ข้าราชการ แกเหมือนอยากจะให้เราก้มหัวให้ข้าราชการอะไรเงี้ยแบบ ต้องเข้าหาต้องสวัสดีอะไรมันไม่ใช่ข้าราชการคือ คนที่รับใช้เรา ตราบใดที่คุณ เจ้าของยังไหว้คนใช้ที่บ้านไม่ได้ก็อย่าคิดเปลี่ยนให้เราเข้าไปไหว้ข้าราชการเลยครับ
พี่วัดคะขออนุญาตถาม มีจังหวัดไหนที่แบบติดต่อเข้ามาแบบเป็นเจ้าภาพบ้างหรือยังคะ
โอ้เยอะครับเพียงแต่ว่าให้แกไปแล้วก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย นะครับ ก็แต่ตอนนี้ตัดสินใจแล้วบอกกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าไม่ต้องเก็บเงินแกละ นะคะเพราะว่าวางบิลไปแกก็บ่นเรื่องนี้ จะให้เราเปลี่ยนตัวเองเหรอมันมีเวทีอื่นที่เขาชอบไปเลยครับนะถ้าชอบแบบนั้นที่แบบเอาภาษีไปกินไปก่อกินภาษีวิ่งตามหารัฐบาลนะครับวิ่งตามหารัฐมนตรีนะอุปนอไปหาแบบคนแก่คนเฒ่าวิ่งเข้าไปนั่งพระเพียบมีฮะไปหาให้ถูกที่ เราไม่ใช่ครับเราไม่ใช่เราเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนเราจะไม่คอยตามคนที่คอยเอาเปรียบประชาชนเด็ดขาดครับ
จนต่อมาทางผู้จัดการของกองประกวด Miss Grand สงขลา 2023 และพ่วงตำแหน่ง Miss Grand อุดร 2018 ก็ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยระบุว่าความจริงมีหนึ่งเดียวที่ทีมสงขลาค่ะ #SaveMami พร้อมกับมีการเขียนเพิ่มใต้คอมเมนต์ด้วยว่าขอไม่พูดต่อเยอะนะคะมีไม่อยากโดนดราม่าแล้วแต่อยากให้รู้ว่าหนังคนละม้วนสงสารมีมากแต่มีเข้มแข็งมากชีวิตต้องเดินต่อจนล่าสุดก็ทำเอาทาง ณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ถึงกับเดือดหนักแคปโพสต์ดังกล่าวของผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สงขลา 2023 มาโพสต์ตั้งคำถามในสตอรี่ส่วนตัวแบบรัวๆระบุว่า หลักฐานก็มีอยู่เป็นคลิป ถ้านางงามคนไหนพูดเรื่องการเมืองปัดตก ส่งสัญญาเจ้าภาพไปเพื่อให้ชำระเบื้องต้นก็ไม่ชำระ บอกไม่สะดวกอ้างว่าเพราะวิจารณ์การเมือง มีอะไรพูดได้เลยครับ ขอดูหลักฐาน อย่าทำเป็นไม่อยากพูดเยอะ หรือเรื่องเยอะกันแน่ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย มีอะไรพูดมา พูดอะไรขอหลักฐานด้วย และแน่นอนว่าภายหลังการโพสต์เดือดของณวัฒน์อิสรไกรศีล บอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ทางเราก็มีการไปย้อนดูโพสต์ต้นเรื่อง ซึ่งก็พบว่าถูกลบหายไปแล้ว ไม่รู้ว่างานนี้มีการเคลียร์ดราม่ากันหลังบ้านหรือไม่ หรือเป็นเพราะว่าอะไรต้องติดตามกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ